ตอนพิเศษ2คนดื้อต้องโดนอะไร ในวันครบรอบแต่งงานของคู่รักณคอนโดหรูชั้นบนสุดกลางใจเมืองที่มีวิวทะเลอยู่ด้านหลังบัดนี้สองสามีภรรยากำลังยืนแสดงบทบาทแปลกใหม่ต่อกันอยู่ที่ระเบียงห้องทั้งคู่ชมทิวทัศน์งดงามของมหาสมุทรกว้างใหญ่โดยไม่มีใครเอ่ยปากราวกับกำลังดูเชิงอีกคนฝ่ายสามีกำลังวางทีเป็นผู้มีอิทธิพลและฝ่ายภรรยากำลังวางท่าเป็นสายสืบมาล้วงความลับเพื่อจับกุมคนทำผิดกฎหมายข้างกาย
นายมีอะไรจะบอกฉันไหมนะ
น้ำเสียงทุ้มถามอย่างเย็นเยือกให้คนฟังเสียวสันหลัง
ทำไมถามอย่างนั้นล่ะครับเจ้านาย
เสียงหวานนุ่มของผู้ชายร่างเล็กถามกลับพลางหันไปมองคนที่โต้ตอบด้วย
คิดว่าฉันไม่รู้หรอว่านายปลอมตัวเข้ามาอยู่ในแก๊ง
เจตพิพัฒน์ยังคงไม่มองหน้าคนทรยศทำให้ไม่อาจรู้ได้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่พอนิ่งเฉยจนน่ากลัว
ผมก็ไม่คิดว่าคุณโง่หรอกนะครับ แต่คุณฉลาดช้าเกินไป นี่นาย
โอ๊ยคำพูดยียวนทำให้มาเฟียวาวโรดขึ้นมาหันไปคว้าข้อมือบางแล้วฉุดกระชากอย่างแรงเพื่อให้อีกคนเดินตามตนเองไป
คุณจะทำอะไร ปล่อยผมนะ มาดูกันว่านายจะเก่งเหมือนปากไหม มานี่
จิรณัฐพยายามสะบัดมือออกแต่ไม่เป็นผลร่างเล็กของเขาไม่สามารถสู้แรงคนที่ตัวโตกว่ามากได้จึงต้องไปตามแรงฉุดกระทั่งมาถึงที่หมายซึ่งนั่นก็คือเตียงขนาดคิงไซส์ที่อยู่ในห้องนอนติดกระจกแทบทั้งหมด ร่างบางถูกเหวี่ยงลงเตียงอย่างรุนแรงโดยมีร่างสูงใหญ่ตามลงไปทับแต่แทนที่จิรณัฐจะกลัวเขากลับแสดงท่าทีที่ต่างออกไปเขายิ้มยั่วและวาดแขนขึ้นคล้องลำคอหนาโดยที่เจตพิพัฒน์กำลังจ้องเขาอยู่ด้วยสายตาหื่นกระหาย